ทำไมเรา
อ้าวลงเหรอโอ้โคตรสูงเลย เฮ้ยแล้วทำไมกระโดดมาวะโอ้โอเค ลงแล้วลงอีกนี่มันโรงเรียนหรือว่า ห้องแห่งความลับเนี่ย
ผู้เต่า
ไปสิ โอ้โคตรสูงเลยของจริงนี่ขาหักแล้วของจริงพ่อไม่หนี
มาแล้วมาแล้ว
รอให้ครูจับเลย จุด save อันนี้คือ energy bar energy bar กินแล้วทำอะไรได้กินแล้ววิ่งเร็ว มันคือสปอนเซอร์ เครื่องดื่มชูกำลังไง
ตอนเรา
วิ่งโคตรเร็วเลยดึง กระโดดไป กระโดดมา
พูดเร็วเลยพ่อ
โอ้โห คุณคิดว่า The Flash
นะ
คิดว่า The Flash นี่มัน The Flash ชัดๆเลยนะ เอ็กเพรสด้วยโอ้ออกมาจากไหนวะโคตรเร็วเลยแซงพ่อไปแล้ว ความแหลก
ตาย
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนขอพักหน่อยเหนื่อย
เอาก็เมื่อยกัน
โอ้ว่าเดอะเกือบหล่นแม่ไม่เห็นอันนี้อันสุดท้ายนี่มัน
พ่อรออยู่นะ
โอเค main hall
มันยากจังเลยมันยากว่าไอ้การนี่แหละไอ้การที่มันมองซูมเข้าไปเนี่ยทำไม
ห้องประชุมหลัก เดี๋ยวเราอัดก่อนโอเคต่อไป
เฮ้ย ต้องแข่งกับครู ต้องแข่งกับครู มันเร็วเราต้องแข่งกับครู
ครูแม่งอะไรของครูวะเนี่ยเฮ้ย
เราต้องแข่งกับครูวะ เราต้องแข่งกับครู
โอ้โหครู มึงมาแข่งรถนี่สนามเซอร์กิตด้วย ครูแม่งไปก่อนละครูแม่งขี้โกงว่ะ มีการหัวเราะเยาะเด็กด้วยครู จบครูไหมยังไงวะเนี่ยนี่โอ้โหมีเหมือนมาริโอคาร์ดอ่ะ เร่ง speed ครูมันไปเร็วชิบหายเอ้าเฮ้ยทำไมเราเป็นที่หนึ่งแล้วอ่ะ โอ้โหสนามแข่งรถชัดๆเลยออม ทำไมเราเป็นที่หนึ่งแล้ววะครูไปครูใจตายตอนไหนวะเนี่ย ครูโถ่เอ้ยนึกว่าจะแน่ครู จะขึ้นครูสักที
ครูไม่ชอบตกใจ
ครูจะเป็นพระเอกเรียนใครวะนะฮะ โดนตั้งครูไหม ครูครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับคุณครูครับ
บ้าอะไรอ่ะคุณครู
โอ้ยไอ้เหี้ย โคตรยากเลยออม โอ้โหแล้วก็เด้ง อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแล้วครูไปไหนเนี่ยโอ้โห ครูแม่ง
เราไม่ชนะเลยอ่ะ
<laughs> ครูแม่งที่โกงว่ะ ครูเอาตูดมาบังอ่ะ
ไอ้ตูดไอ้ตูด
ตูดครูโคตรใหญ่เลย เจอใหม่
ขี้โกง
เจอกันใหม่อย่าให้ครูเราทีหลังดังกว่านะครู
พี่มันขี้โกงอ่ะ ไม่
เอาครูมันไม่ใส่เทอร์โบนี่ผมก็แซงครูสิ ครูผมไปก่อนนะครับคุณครูครับ โคตรง่ายเลยครู
ชื่อเรียนป.2/5 ยังไม่ชนะทีกูบ้าอะไรเนี่ย
เมื่อกี้ครูลืมเอาเทอร์โบพ่อแซงครูได้ แต่ครูจะคุยโทรศัพท์ขณะขับรถก็เลยติดใจว่า
ไม่ใช่เลย
แซงไม่ยังออมแซงยัง
เอ้ากูติด
ไอ้ตรงนี้ก็ยากหน่อยนะ มันมีช่องส่ง ลาก่อนนะครูลาก่อยครู
โอ้ สวัสดีครับครู
สวัสดีครับครู ลาก่อยนะครู
ไอ้ครูบ้า เขาจะอมจะไม่เรียกว่าครูปกติแล้วจะเรียกว่าครู แฮก ครูแฮก ต้องปีนเข้าระบายน้ำ พ่อ
up and down ไปปีนก็ปีน โคตรหันโหดเลยโรงเรียนอะไรวะเนี่ย
โรงเรียนบ้า
แค่นี้ออกจากโรงเรียนมันขนาดนี้เลยเหรอต้องไปไหนต่อ
เอ้ยโดนหนามแทงตาย
เอาแล้วทำไมพ่อส่งมาอย่างนี้วะ
แล้วเดี๋ยว ดูพอมันพ่อสเปรย์ตรงนี้ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ครูเขาไม่ว่าเหรอครู
ไม่แน่ใจนะอาจจะว่าได้
โอ้โหติดหนาวไว้ขนาดนี้เดี๋ยวขามาก
โอ้เสียวเว้ย โอ้ ยากขนาดนี้ให้ครูจับกลับไปเรียนเถอะ ก็แค่รอ4 โมงอุ้ย รอ4 โมงเย็นก็เลิกเรียนแล้ว
คนจะชนะพ่อเห็นไหม
โอ้ย
มันกระโดดไม่ได้เหรอ กระโดดกระโดดกระโดด
โอ้มันใกล้ไปอีกรอบนึงคอยใหม่มันใกล้ไป
ไม่พ่อเร็วไหม
ไม่เร็วเมาส์ช้าดีพ่อชอบเมาส์เร็วมัน
ทำไมมันแหลกจังอะ
เนี่ยพ่อล่วงนี่แหละกระโดดเร็วไป ไปกันเถอะไปกันต่อเร็ว
ไอ้พ่อไป
อย่ารีรอ
เราต้องเอาใหญ่ฟันยิงใส่หน้าครู
รอช้า โอ้เห็นราวไม่ได้ต้องไต่ราวสักหน่อยเป็นลิง
ไม่ดีเอาเป็นเด็กนักเรียนธรรมดา ต้องสู้ของครู
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
อุ้ย
โห เป่าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเป่าน้ำแข็งใส่ครูเฮ้ยตอนเด็กๆชอบเล่นว่ะ
ตอนนี้ครูยังเจ็บเลย
อ๋อกดรัวได้กดรัวได้ครูมึงโหโคตรขี้โกงเลยครูแม่ง ครูยิงเลเซอร์อะไรวะ
ไอ้ครูบ้า
ใช่พฤติกรรมสับขาหลอกหรือวิธีการโผที่เรียนมาตอนป.1 ครูเข้ามาใกล้ทำไมวะ จะฆ่ากันหรือไงจะฆ่าแกงกันหรือไงฮะนี่นักเรียนนะเว้ยเฮ้ย ครูหมุนครูหมุน ครูลาก่อย ไปละ กดรัวๆเลยออมกดรัวๆครูระเบิด
ครู ลาก่อน
ออมสู้กับใครวะน่ะออมสู้กับใครวะน่ะ
ครู
ช่วยช่วยช่วย
ไม่ไหว
ครูระเบิด ไปแจกบ้างที
ไปถึงเสร็จแล้วเอาไปถึงไม่ได้แล้ว
โอเคไป เอาออกสิเอาออกยังไงล่ะไอเนี้ยที่จะถือเนี่ย
กด
กดเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
โอเคโอเคขอโทษทีลืม ไปประตูไปนั่งประจำที่
เอาไปหน้าพ่อ เฮ้ยทำไมรถบัสมันวิ่งไปกลับรถบัสอีก
สุดท้ายพาไปโรงเรียนอีกจบเกม
เฮ้ยทำไมไม่ไปอ่ะ ฮะไม่หนาว
ไม่ไปไหน
เขาไม่ไปโรงเรียนอ่ะเขาไม่ไปโรงเรียนอ่ะพ่อ
สุดท้ายพาไปโรงเรียนอีก
ใช่ป่ะ
แล้วเมื่อกี้มันคือประตูโรงเรียนประตู ห้องอีกตึกนึงเหรอทำไมเราไม่เข้าประตูดูก่อน
เรามันเข้าไม่ได้มั้ง
สุดท้ายคืออะไรนี่
อ๋อ หลอดว่ามีเป็นหลอด
ใช่หลอดกินน้ำอ่ะเอาน้ำแข็งแล้วตักน้ำแข็งให้เล็กๆแล้วก็ถุยใส่เพื่อนอ่ะเป่าใส่เพื่อนโคตรสนุกเลยแต่ก่อนชอบเป่าใส่ตูดครูผู้หญิง เออรถเรียนหยุดละแล้วโอเคขอบคุณนะครับ
ครับ
เย้เพื่อนบอกว่าแฟตพับแฟตแพบคืออะไรวะแฟตแพบอีแมวเหมียวมาต้อนรับเราเอ๊ะเพื่อนทำดีมากเลย
พ่อครับ พ่อครับ
แล้วไงต่อ
มานี่มา
โรงเรียนบ้านอะไรในหุบเขาแผ่นกระดาษสีแดง
พ่อโอ้โห คนกันได้โคตรสูงเลยพ่อเอาพ่อลงไปโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งดิ
สอง อ๋อทำทางม้าลาย
พ่อเอาเมียขอ ลอง
jump pad jump pad speed pad
พ่อขอลองกลับโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งได้ไหม
โอ้โหวิ่งโคตรเร็วเลย speed pad อันนี้อะไรเนี่ย
เอาขอไปโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมพ่อ
อันนี้สีฟ้าไปทำไมอ่ะ อันนี้คือ go to school ไอ้ตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย jump pad เอา jump pad มาด้วยเอาสองออกวิ่งเร็วชิบหายไม่ได้ครับ อันนี้คือหนึ่งคือเป่าปี อันนี้คืออะไรเนี่ยจำเอามาสิเฮ้ยขอสิ
พ่อครับ
ไอ้ตัวนี้อะไรแปลงร่างเหรอเฮ้ยรปภโอ้จัดฟันด้วย เฮ้ยแล้วไงต่อแล้วนี่คือกลับโรงเรียน
จ้ะ
อ้าวแล้ว เข้าวับอ๋อไปด่านอื่นเอส คานิวัลอะไรเนี่ย แล้วพบกันนะครับ
นี่ไหนอีกนะ